และเราเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุ และก็พี่น้องประชาชนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในการเพิ่มเงินสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐถ้วนหน้า หนึ่งพัน บาท แล้วก็ในส่วนของบัตรคนจน เพิ่มให้ เจ็ดร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ จากทางพรรคพลังประชารัฐ ในการเสนอนายกรัฐมนตรีในการทวงคืนบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของท่านสสวรโชติสุคนขจร สสจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะพรรคพลังประชารัฐ ทวงคืนนโยบายของทางพรรคพลังประชารัฐขอความชัดเจนจากทางรัฐบาล อย่าทอดทิ้งพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุ ซึ่งตนขอให้ทางรัฐบาลทบทวนพิจารณาในการจ่ายเงินหรือว่าปรับเกณฑ์ ที่เป็นนโยบายหลักของทางพรรคพลังประชารัฐในการเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาททุกคนทั่วหน้ารวมไปถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เจ็ดร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งขณะนี้พี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุ รอคอยการช่วยเหลือจากทางรัฐบาล วอนรัฐบาลนำเรื่องนี้กลับมาทบทวนอีกครั้งหนึ่ง นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกด